ขอบคุณครับ เอาเหยื่อเล็กแต่เช้าเลย ไม่น่าเชื่อวันซิงจะได้ ปลาตัวแรกเพราะกระดี่ แต้มแรกครับ อุ้ยติดไป ขอบคุณครับ ตัวแรกครับ น้ำเช้าไม่โดนเลยโดนกระดีครับวันนี้ มันเกิดอะไรกับความรักเรา
คนละครึ่ง เข้าไปเปลี่ยนน้องครึ่งวัน
เดี๋ยวนึกว่าหนูน่าจะยอมมาแล้วไม่ออกจริงเหรอ
ก็พยาง
พี่ยังมีรอบสำรองไหมนะ
นี่เบียร์มันเอามาหลายตัว
ไม่มีเดี๋ยว เอาหนูดีกว่ามา คันยกอะ ดูแล้ว น่าจะยาก
มีปลากอเหรอ
ตัดได้ไหมพี่อะตัดได้ไหม มันขึ้นมานอนนี่ทำไมนะ อุ้ยพี่ว่าว่าอยู่ทำไมใส่
นี่ไงนี่ไง พี่เล็กโดนแล้ว
โอ้ย ขวาตัวนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาอย่างนี้นะ ขวาอยู่ในน้ำ
ขวาตัวนะ
ขวาหน้าตัวนะ ขวาอยู่ในน้ำ ใช้ดีด้วยพี่เล็ก สวิงไปไหนยังไม่ไม่ยอมเลยไม่ออก อยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
เมื่อกี้ ดอกแรกตบไม่อยู่ อืม
โอ้นิดเดียวเอง
ขอบคุณครับ เฮ้เต็มปากเลย
โอ้เนี่ยยังไงก็ไม่หลุด
เควันครับผม หนึ่งตัว
ระวังปลายคันนะพี่เล็กนะโอ้โหเข้ากระชังเลย เจ๊ก ไม่ละเกิน ยังไม่ทันเลย
วันนี้ปลาเก็บล้วนๆเลยวันนี้ หาปลาเช้าไม่เจอเลย
เดี๋ยวละจะต้องเจ๊ขอบคุณครับ ถ่ายคลิปให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับพี่เอก อย่าไปแกล้งพี่เอกเขาดิ
ถือจนโดน หลายตัวนะครับ
ต้นอะไรอะนะ
ก็ดีครับ
ดีเหรอ
<laughs> โอ้โห จำไม่ลืมเลยนะคันหักเนี่ย
เอาสลิงมาไหม
ไม่มีครับได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร แตะสลิงเอา
ก็ดีเหรอ
ครับ
โอ้โหหนังหัวเลย ฮะ เกี่ยวหนังหัวเลย เกี่ยวหัวเกี่ยวหนังหัวเลย
ครับ
ค่อยๆค่อยๆโอ้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไม่กินใช่ไหม
เออ
<laughs> ขอบคุณครับ ไม่กินใช่ไหม
เลย
ไม่กินก็ต้องเกี่ยวเอาละ ขอบคุณครับนะ K วันครับ K วันครับ ตัวที่ห้าละ กระดี่ล้วนๆเลยวันนี้